ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นิ่มจะพาสาวๆมาส่องไอเทมที่ต้องมีนะคะ ซึ่งมันมีความจำเป็นกับเรามากในยุคสมัยนี้ วันนี้นิ่มจะพาทุกคนมาส่องแปรงล้างหน้านะคะ ที่ร้าน Cosmo beaute นะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คือเขามีแปรงให้เลือกเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูวิธีการเลือกของเราก็คือเลือกอันที่เราชอบนะคะ แล้วก็ดูขนที่แบบว่านิ่มๆ เป็นยางนิ่มๆนะคะ ก็คือไม่บาดหน้าก็จะสามารถช่วยให้เราอ่ะไม่เกิดการระคายเคืองกับผิวหน้าเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเทคโนโลยีก็ลองอ่านดูว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรบ้าง ความถี่เท่าไหร่นะ อะไรที่แบบเราชอบนะคะ แต่ใดๆแล้วเราก็ต้องซื้อไปลองนะคะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าอันไหนที่เหมาะกับเรา เราก็ดูก่อน ช่วงแรกๆเราอาจจะเริ่มที่ราคาไม่แรงมาก แล้วก็ค่อยๆปรับไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นิ่ม เอามาให้ทุกคนได้ดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ร้าน Cosmo beaute นะคะ ก็ตามไปส่องกันได้เลยนะคะ อันนี้นิ่มอยู่ที่สาขา เซ็นทรัลพระรามเก้าเนาะ ส่วนสาขาอื่นๆทุกคนก็สามารถไปหาดูกันได้เลย เพราะว่าไอเทมนี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ช่วยให้เราทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก แล้วก็ช่วยในการกระตุ้นผิวหน้าเรานะคะ กระตุ้นเซลล์ผิวเราด้วยนะคะ ของแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นแนะนำว่าให้ไปศึกษากันก่อน แล้วก็ค่อยเลือกเนาะ ใจเย็นๆค่อยๆเลือกไปเนาะ หรือไม่ก็รอดูรีวิวก่อนนะคะ แต่ใครที่ใจร้อนอยากจะลองก็ไปหาลองกันได้เลย เพราะราคาเขาก็ไม่ได้แรงมาก เริ่มที่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะคะ ก็ลองไปดูกันแล้วกันเนาะ ก็พาชมกันคร่าวๆนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมากันได้เลย สำหรับวันนี้นิ่มคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ